เจ้าพี่เจ้าแม่เอาให้หน่อย นิดหน่อยนิดหน่อย
ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่ถ่ายคลิปอยู่ครับ ถ่ายถ่ายถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
มาให้หน่อยให้หน่อยหน่อย
มันเต็มอยู่เลย
ไม่เป็นไรนิดหน่อยค่ะ
ว้าย ขอบคุณครับ
จากน้องไป น้องเอ๋ยอย่าได้กังวล
แล้วตั๋วน้องกลัวที่เชียงรายหมดทำไงวะ
เดี๋ยวเราไปถามก่อนขากลับ เดี๋ยวมาเอาตังค์ขายผ้าให้พี่โกก็ได้ ค่าตั๋ว แต่ม้าไม่อยากให้ป้ากลับเลยอะวันนี้อุ้ย
ว้าย มันตกตะเล่าตายพอดี
อุ้ยป้า
เล่าอะไรก็ไม่รู้
เป็นคอเป็นใจแข็ง
เล่าอะไรก็ไม่รู้
ขอด้วยป้าอย่าดู
อย่าถ้าถ้าผสมแล้วไม่ต้องเอา
ไม่เอาไม่ไม่ไม่ป้าป้าเดี๋ยวน็อกเลยน็อก
เหรอ
เออเดี๋ยว
ถ้าแม่มาสมผสมมากเดี๋ยวยัง เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะแม่เทเท ป้าอย่ากินผสมนะน็อกเลยบอกให้ หืม
จริงนะ
จริงจริงสิจริงสิ
จริงนะ เล ย ไม่ได้กลับแล้วอารมณ์ดีเนาะ
แม่นะ
โอ้ยประกาศสิบแปดสิบเก้าไปเลยดีกว่า
ก็ไม่ ไม่อยากให้ป้ากลับมามา
แล้วพออยู่ก็บอกว่าไม่อยากให้อยู่เบื่อหน้าเบื่อหน้า